กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและมิตรรักแฟนมีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะว่าอยู่กับไอ้แมวเหมียวนวลเส้นคนนี้คนเดิมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ากับ Wild Coaster ครับทุกคนเกมนี้ไม่ค่อยได้เข้าบ่อยนะครับมาทุน 50 ครับวันนี้ครับทุกคนแล้ว bet ที่จะเล่นวันนี้ครับเล่น bet 3นะครับไม่เล่นเยอะนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อใครจะเล่น bet นี้ตามนะครับไปเล่นสูตรนี้ตามลองดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่าเปิดเทอร์โบเปิด auto 30 ครั้งไปดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับ Wild Coaster ในวันนี้ผม 7.20 แตกมาแบบนี้ 270 ยังคงไหลแล้วไปที่ 7.20 แล้วแตกไปอีก 1.50 ไหลไม่หยุดเป็น 27 กำไร 1 เท่าเรียบร้อยระเบิดระเบ้อมาแล้วผมคำโตๆคำแรกจ้ะพี่จ๋าไม่ผิดหวังที่เดียวสูตรนี้นะครับทุกคนโอ้โห สะใจหวานเจี๊ยบว้าวไปดูต่อจ้ะพี่จ๋านี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรลับมาจากพี่จ๋าได้มาจากคนคนหนึ่งนะครับที่เขา แอบอยู่ในหลังบ้านคนคนหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าน้องบอกเลยว่าสูตรแบบนี้หายากนะทุกคนกว่าจะหลุดมานะโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้ยแล้วบอกเลยครับทุกคนเกมที่เข้าวันนี้ครับ Wild Coaster นะครับอย่าพลาดนะจ๊ะพี่จ๋าคือต้องบอกตรงนี้นะครับบอกจุดหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าว่าน้องไม่แนะนำไม่เล่นตามนะผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่มาโอรีวิวในโอรีวิวในพี่ได้ดูนะครับก็ลองพิจารณาดูเองนะครับเพราะว่าน้องก็ทุนตัวเองปรับเองเล่นเอง bet เองกับมือจ้ะพี่จ๋าลองพิจารณาดูเองว่าควรจะตามไม่ตามนะผมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากให้เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกคนมีสตินะครับใครจะเล่นตามสูตรนี้ bet นี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับแต่ว่าใครที่มีเว็บตัวเองประจำอะที่บอกนะครับไม่ได้เชิญชวนนะทุกคนใครที่มีเว็บตัวเองประจำมาจ้าพี่จ๋าเล่นเว็บตัวเองเลยครับไม่จำเป็นต้องมาตามนะครับแต่ว่าถ้าอยากเล่นสูตรเดียวกันตามได้ไม่กักไม่ห่วงครับทุกคนเขาบอกว่าสูตรนี้กว่าจะหลุดมาหายากนะจ๊ะพี่จ๋าโอเคแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเล่นเว็บตัวเองก็อย่าลืมที่จะเข้าเกมนี้นะจ๊ะพี่คนพี่ทุกคนน้องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเกมเลยนะบอกก่อนพี่เล่นเกมนี้แตกพี่ก็ได้ไปแค่นั้นเองนะครับพี่ได้วันละ300เดือนละ 9,000 ว้าวแล้วครับพี่ทุกคนนะจ๊ะพี่จ๋าถึงบอกว่าใจเย็นๆไปต่อง่ายๆค่อยๆดูคลิปดูวันๆอาจจะฝากกด subscribe นิดนึงแค่นั้นก็พอนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเป็นกำลังใจให้เล็กน้อยนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้โห กระโดดไม่หยุดนะผมเป็น super mega win 200.20 กำไรก็ตีไปสัก3เท่าจากเมื่อกี้นะสมมติทุน50นะจ๊ะพี่จ๋าอ้าย ไปต่อครับ ตอนนี้คือกำไร4เท่าแล้ว ใช่ครับกำไร4เท่าจากพี่จ๋าเฮ้ย4เท่าป่าวะ8เท่าดิใครว่า4เท่า ดูต่อยาวๆครับทุกคน ทุน50อ่ะเริ่มมีดูดบ้างครับตามสไตล์ PG ทุกคน PG นะครับถ้ามันแจกเราหนักเร็ว มันจะดูดเราเร็วครับทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะงั้นนะครับสูตรที่ผมจะบอกดูให้จบนะครับทุกคนดูให้จบนะจ๊ะพี่จ๋า bet 3พักหนึ่งมันจะเริ่มดูดโดนพอเพื่อนๆเริ่มแตกปุ๊บนะครับปรับ bet ครับหนีเลยครับ bet ที่ต้องไปต่อนะครับต้องบวกทีละ2นะจ๊ะพี่จ๋าไป bet 5ต่อครับผมถึงบอกนะครับว่าวันนี้มาทุนน้อยนะพอขึ้นใน bet สูงๆเนี่ยมันจะใช้สูตรไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋าเพราะงั้นนะครับดูสูตรนี้แล้วลองดูนะครับว่าควรพิจารณาเปิด auto 30หรือเปิดเทอร์โบอ่ะ reset กันใหม่ครับทุกคนอาจจะเล่นได้แค่ประมาณ2ไม้นะครับแล้วเพื่อนๆอยากจะตามก็ลองไปตาม280พระเจ้าโอ้โห มาแล้วจ้ะพี่จ๋าคำโตๆนะผมสูตรทำงานนะผมสูตรทำงาน unlock นะผมเรียบร้อยรางวัลไม่กะทันทีนะผม180จ้ะพี่จ๋าถึงก็ชูมือหุยว่าเลยครับผมไปต่อ <laughs> ไอเลยกู ไปต่อครับผม ตามเหมือนที่บอกนะจ๊ะพี่จ๋าเมื่อกี้ว่ามันจะมีช่วงที่มันดูดนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะงั้นต้องเปลี่ยน bet หนีนะผมช่วงที่เปลี่ยน bet หนี โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้จะกล่าวคำไหนทุกคนวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่น Wild Closer มากๆนะครับแล้วก็เวลาที่ผมมีเทคนิคอะไรนะครับเวลาที่ผมมาแชร์ก็เพื่อนๆนะครับใครที่ ผมอยากเป็นคนหนึ่งนะครับที่ดังขึ้นมาบ้างแล้วจ้ะพี่จ๋า <laughs> เขาก็มีแอดแดนใช่ไหมไอพวกแอดอะไรนะ SPG LPG SPD เลยพี่ น้องก็อยากเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นไอ้แม่เหมียวคนดีคนดังกันจ้ะพี่จ๋าไงแค่น้องมาเพื่อนๆพี่ทุกคนได้ดูก็พอแล้วยังไงก็อย่าลืมหน้าแม่เหมียวคนนี้นะครับผมไปที่ไหนก็เวลาเล่น PG ก็อย่าลืมนะครับว่าได้สูตรคนนี้มาเล่นนี่นาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแค่นี้ก็คือเพื่อนๆเล่นแล้วนึกถึงผมก็ดีใจนะจ๊ะพี่จ๋าแค่นี้ก็ happy ending แล้วผมแล้ววายแถว2เรียงมาแบบนี้จ้าพี่จ๋าแล้วเรียงไป45คูณ90แล้วเรียงอีก1ดอกเป็น48จบไปอย่างสวยงามเงินรางวัลก้อนโตครับทุกคนโอ้โห มาว่ะ มาว่ะ เอาเรื่องคือเบื้องแตกนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหหยุดไม่อยู่เบรกไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ครับทุกคนไปต่อครับ16ครั้ง15ครั้ง14ครั้ง โอ้โห happy happy together โอ้ย happy together สะใจจัดวันนี้ผมน่าจะจบที่ประมาณ 1,000 นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจ้าพี่จ๋าโอ้โหเริ่มมีดูดนะครับจะมาเริ่มแจกครับตามสไตล์ที่ผมบอกนะครับเพราะ bet นี้เริ่มเล่นไม่ได้จ้าพี่จ๋าต้องโดด bet หนีนะครับอ่ะตีไปสัก1,050แล้วกันเอาโอเคครับผมกำไรตอนนี้คือ ตีไป1,000ทุกคน ตีไปเลย1,000ครับจบไปอย่างสวยงามครับวันนี้ไม่ขี้เหร่สามารถคุยกับเพื่อนได้วันนี้กูไม่โดนดูดนะครับกูปั่นมากูไม่โดนดูดนะจ๊ะพี่จ๋า6ครั้งครับผมแล้วใกล้จะจบอ่ะปกติครับผมเริ่มมีดูดบ้างแล้วตาม PG ตามสไตล์ PG ครับตั้งแต่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าว่า ต้องมีสติทุกครั้งในการเล่นนะครับเหลือ4ครั้งนะครับ3ได้ใหม่นิดหน่อยครับทุกคน2แล้วเปลี่ยนให้เป็น Y หรือเปล่าจ๊ะพี่จ๋าไม่ได้นะครับ1อุ้ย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 200โอ้โหจบไปแบบนี้เลย จบไปง่ายๆเลยอย่างนั้น อย่าทำร้ายกันด้วยความสงสารเลยอุ้ยเดือดจัดเดือดจัดอุ้ย พอแล้วครับทุกคนอ้ายแม่เหมียวนี้ลาไปก่อนโคตรเดือดแล้วเจอกันใหม่จ้ะพี่จ๋าโคตรเดือดอารมณ์ดีจัดไปถอนก่อน